มาต่อกันที่กิจกรรมดีๆของทหารแทนคุณแผ่นดินนะคะกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดลงพื้นที่มอบผ้าห่มกันหนาวแก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นค่ะเพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเรื่องของภัยหนาวตามนโยบายของกองทัพบกค่ะ พันโทณรงค์พล ลี้ไพบูลย์ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดค่ายสีหราชเดโชไชยจัดชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนของหน่วยร่วมกับสัสดีอำเภอแวงใหญ่ไปลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์นะคะรับสมัครทหารโดยวิธีร้องขอแบบออนไลน์พร้อมกับมอบผ้าห่มกันหนาวให้แก่พี่น้องประชาชนที่ยังคงประสบภัยหนาวอยู่ในขณะนี้โดยเฉพาะในพื้นที่ธุรกันดารที่บ้านโนนสะอาดตำบลโนนสะอาดอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นเพื่อที่จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งกองทัพบกนะคะได้เล็งเห็นถึงความสำคัญการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนและก็ต่อเนื่องและก็พร้อมให้การสนับสนุนเพื่อให้ทุกคนสามารถผ่านพ้นวิกฤตสภาพอากาศหนาวในครั้งนี้ไปได้ด้วยความปลอดภัยและสุขภาพที่ดีโดยประชาชนได้ขอบคุณกองทัพบกค่ะที่เป็นสื่อกลางในการนำความอบอุ่นมาสู่ประชาชนที่ประสบภัยหนาว ซึ่งกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่แปดค่ะรู้สึกยินดีนะคะที่ได้เดินทางมาพบปะกับพี่น้องประชาชนมามอบสิ่งของในครั้งนี้ก็ถือเป็นการให้ความช่วยเหลือลดภาระให้กับประชาชนในทุกๆพื้นที่ที่ประสบภัยพิบัติต่างๆเนื่องจากสภาพอากาศบางพื้นที่ในขณะนี้ต้องบอกว่ายังหนาวเย็นอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งกองทัพบกก็มีความห่วงใยและก็ได้ดำเนินการช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนค่ะ